ขอสวัสดี ทุกคนกันด้วยครับวันนี้ครับ ผมก็จะมาล่าค่าหัวนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรก็ได้น่าจะล่าค่าหัวครับ <laughs> ก็จุดเดิมครับ ก็มันมังกรนะ แล้วก็ ผลบัตตูนะครับ แล้วก็ เราก็เล่นนะครับ แล้วก็กีตาร์บุ๊กเหมือนเดิมเลย เพราะว่ามันเป็นเซตที่ผมเล่นถนัดที่สุดแล้วนะ โอเค ก่อนจะเริ่มครับ ของแต่งครับผม ของแต่งก็ แว่น ดูฟ้า แล้วก็ สตัด สายดาบ ครับผม โอเค เราไปเริ่มเล่นเลยนะครับ เริ่มล่าเลยครับ เซิร์ฟนี้มีใครมีฟรีไหม มาเลย มาเลยครับพี่ มาเลยอันเคลื่อนไหว เฮ้ย เอ้า ถ้าไม่วัดไม่ไปตันทุ่ม มาครับ เริ่มเลย บูมมาเลย อีน่าจะปิงจัดๆนะเพื่อนนะ โดนัทโอเค เริ่มเลยครับ ตัวเป่าเซบอกครับผม โอเคเข้าประตูไม่ติดหรอครับ เฮ้ยโมจิมาให้เนี่ย ทำไมเซิร์ฟดูอยู่มันนัวเนี่ยหนึ่งกันไม่ได้แล้วไงเนี่ยโอ้โห สารพัด สารพัดจริงๆโอ้โห ผมว่ามันนัวเกินละ ขอหนึ่งหนึ่งไม่ได้เหรอ มา เราได้คนจะตายครับผม ได้หนึ่งคิวแล้ว จะตายคนจะตายโอเคสวย สมอครับวันนี้คือสมอครับ วิวไม่ดันออกมาทำไม โอ้โมจิ นายนัวให้เราเปิด V4 นะไม่รู้นะ มา เก็บก่อนครับ โมจิคือต้องระวัง อย่างยิ่งถ้าใครมาเข้ามาซุ่มที่ผมอีก ลงมาแล้วเพื่อน ฮะคือแข่งเส้นไง ไฮโฮ โอ้โมจิกำลังกิ้ง กิ้งโดนแล้วก็ไอ้ก่อนครับ โอ้แหลกแหลกแหลกขึ้น หายไป มีคนจะตายมีคนจะตายเอ้ยคนจะตายก่อน จึ๊บไม่โดน คือสู้ครับผมเนี่ยคือสู้เลย มันต้องกิ้งเพื่อน กิ้งทำไมนักหนาเนี่ยบง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงเนี่ย เอาจะบอกเลยโคตรแรงครับตรงนี้ นะครับเดท20ครับ ต้องรีบจัดการเผาใช้บอกก่อน อยู่นานไม่ดี เฮ้อตายอ่ะ โอ้ แย่แล้ว ต้องหามอนเพื่อเปิด V4 ครับ เปิดคือผมตายแน่ ไม่ มันแรง มันแรงตรงที่เผาไซบอก ฆ่าคนตายก่อน ไซบอกจะตายไซบอกจะตายตายเถอะตายไม่ตายไงเนี่ย เออตายแล้ว โดน skill นี้ครับ skill หมัดมังกรนะครับ ตอนนี้คือ มีคนบ้าพลังอยู่ครับดูหนูผมด้วย <laughs> ไหวอยู่ไหน ไปเรียบร้อย ตรงนี้คือคนเริ่มออกมานัวครับนี่ จากเดิมที่เงียบสงบตอนนี้คือกลายเป็นสงครามบ้าหันเลย ผมรู้คนที่เล่นน้ำแข็งก็ต้องแบบนี้คือ ต้องเอาโล่ครับตรงนี้ เราเพื่อนอย่างเราต้องเอาโล่ครับ ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อยครับแต่ มาเพื่อน โอ้ยอยู่ตัวตาบุก กลายเป็นสงครามเฉยเลย แต่บอกนี่คือผมเห็นคนเล่นโคตรเยอะนะตรงนี้ ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นคนเล่นโคตรเยอะเลย และผมก็ตาย ไหม เอาไม่ ต้องอยู่สูงๆครับ ที่แก้ทางผลน้ำแข็งนะ วิธีเห็นละ เอายังเอาไปละ ต้องรีบนะ ไอ้เผาจะบอกนี่คืออยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ดี ทำเหมือนขึ้นฟ้าได้เท่ อุ้ยแรงแรงแรง แรงเว้ยแรงแรงแรง แตก เรียบร้อย โอเค เริ่มต่อครับผมมา ไปครับ ลองรอบต่อไป ถ้าผมเปิด VC ได้เดี๋ยวเจอกัน ว่ะ ตายนะ อย่างดูซอสด้วยคนโห ซอสอย่างแรง ผมต้องเล่นแบบไม่ประมาทแล้ว เพราะเขาเปิดเผานะ มีวิวออกมาวิวไม่ทันออกมาหนึ่งตัว ซึ่ง2,200นะครับ
ไอ้สัส
อุ้ย ไม่ทัน โดนใครฆ่าเนี่ยฮะ โดนวิวไม่ทันฆ่า ยอด ซึ่งก็ผลท้าแล้วผม นี่คือออกมานัวแล้ว มาเพื่อน เองเผาหมดแล้วใช่ไหม ถึงเวลาตาของแกแล้วแหละ เอาคนละคนกันเหรออ๋อคนเดียวกัน เอาหมดผมก็ซิลเลย เพราะว่า damage น้ำแข็งไม่มีเลย เมื่อกี้แกฆ่าใครไปหรือ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว วิญญาณล้างแค้นผมเข้าสิงครับ มาเพื่อนเมื่อกี้เองเปิดเขาใช่ไหม ตาเราบ้าง ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว ตาย เรียบร้อย เข้ากับผมก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ไม่เหมือนเดิมดิผมโดนเขาฆ่าทั้งสองครั้ง ผมบอกเลยผมเปิด VC ได้คือจบ ว่าผมย้ายเซิร์ฟลากอีกดีกว่าครับเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีใครละ โอเคครับมา เปิดคนอื่นหน่อยครับนี่คือย้ายเซิร์ฟแล้วนะ ซึ่งบารมีเผามิงอีกแล้ว เผามิงเหรอ โดนขโมยผมไปไหมนะ ไม่ทัน บารมีเผามิงช่วยครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย วิ่งอย่างไว มาไหน คนวิ่งอย่างไวเลย โอ้โห นี่มันดูไฟกันได้ชัดแล้วเนี่ยโอ้โห มีบันเทิงครับวันนี้ เอา V4 นี่คือโกงมากนะคนโกงจริง เริ่มต่อครับ คนนี้ เฮ้ยมันจะรวด อู้เมื่อกี้ผมเหมือน เซิร์ฟนี้ก็ สัตว์ประหลาดของเซิร์ฟ นะครับ ถ้าผมเปิด VC ได้คือจบแน่บอกเลย วันนี้เราต้อง เอาเกรดให้ได้นะครับ ผมลากคนเข้ามาแล้วก็ ต่อไปก็ เอาลงหาก็เกิด เปิดที ดูนัดอะมา คนเริ่มมาแล้ว โรงงานเกิดก็คือสวรรค์ของพวก ที่จะมาตีโรงงานครับ ดูได้เลยแตกหมด
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ว้าวว้าวว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครบริษัทยิงผมอะไรเนี่ย แตกแน่ เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก ตายสิ แตกเรียบร้อย โอ้ย โคตรนัวคนเลย เออ นัวเนี่ย เนื้อผมใส่จิ้มมั่วแล้วเนี่ย อยู่ไหนกันหมด ไอเผามิงเผาหมดแล้วใช่ไหม อ๋อยังไม่หมด บอกโอ้ ยิ้มมั่วมันนี่ โดนใครไม่รู้บ้างเนี่ยโดนหมด โอ้โห เจี๊ยบตรงนี้ ตายอ๋อ ไม่ทัน อึดเหมือนกันนะเนี่ยมิง ต่อครับผมมา เรียบร้อย1 2คิว โอ้โหคิวรัวพวกนี้ เออครับเราควบเผาปูนนะพวกนี้ ปูนเปิด V4 แล้วก็ ใช้ระบบจรวดเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ต้องไปบ้านหมอนอนครับแล้วก็กิตาบุเอ้ย โอ้ เซิร์ฟนี้ สัตว์ประหลาดบุกเซิร์ฟ โอ้โห นี่ถ้าผมไม่บุกประตู โอ้โห ผมไม่เปิดประตูหนีนะ ผมตายแน่ ผมบอกเลย ใครๆก็ต้องหนีแหละ โห ดูนะครับ มีไอเผ่ากูลหนึ่งแล้วก็ สายฟ้ามิงนะครับ โอเค ก็ผมพอขึ้นได้แบบโอนว่า ผมตายบ่อยนะคือผมเจอเซิร์ฟสัตว์ประหลาดนะ ก็ไม่น่าไปครับ ผม 4.2 นะครับ โอเค แล้วเข้ามาแต่ของแต่ละคน 24 ล้านครับ ไม่น่าแปลกที่ผมจะตายบ่อยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย